คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแมวดังฟังแล้วใจหายหัวใจน้องนี้แทบขาดไปกันเลยไหมครับมาเปิดหมายแรกมาอยู่กันนะแอสเกเตอร์คนเก่าคนเดิมรูปรอบพอรวยไปจวดกันเลยว่าเปิดหมายแรกขอใจเราอยู่ที่ player ว่ะสามตัดว่ะ สามตัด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 ต้องมาแล้วเพื่อน ไปดิ เบอร์มาดิเอเธอเบอร์มาดิเอาเปิดมา จั่วไป จั่วไปโซ่เบกาโซเบกาโซมีกงมาแล้วไงต่อเบอร์8เข้าไปบล็อก8สวยงามบาลามเดนแรกตะลึง โอ้เย่ โอ้ชาดาชาดำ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 บาดาบาดาบาดาบา โอเคไม้ต่อไปครับถ้ามาอย่างนี้ก็ต้องไปที่ banker ป่ะวะ อุ้ย player มาทีละเม็ดเพื่อน มาทีละเม็ดไม่เกินนี้หรอก ยังไงก็ไม่เกินนี้ตามเขาให้หลักไปนะ ไปที่ banker เลยครับชัวร์ป้าบ 100% ปุ๊บปุ๊บปั๊บป้าบออกมาจากไข่กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบมากระดึบไปไปกระดึบกระดึบมา ต้มตัวเตรียมโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย บอดสนิทแล้วกูกี่แต้มบอดเหมือนกันชนโอเคยังได้โอ้โหเสมออยู่แต่ลงน้อยไปหน่อยเพื่อนครับ โอเคยังมีเสมอไว้กินนิ่มๆอยู่ จิ้มตรงนั้นจิ้มตรงนี้จิ้มตรงนู้นก็ดีก็ดีก็จิ้มตรงนี้ก็ชื่นหัวใจ ไปกันต่อครับ ไม้นี้ก็ตุ้มๆเตี้ยมๆเหมือนเดิมนะ banker น่ะที่ผมเน้นไว้เนี่ย player มันมาแค่เม็ดเดียวตลอดอะห้องเนี้ยก็ไปที่ banker ดิน้องๆรออะไร ดูโอ้โหลงไปแม่งล้านสองล้านแล้วมันนั่น ไอ้บ้าชิบหายแล้วหมวยเปิดดีนะมึง อย่าเด้ออย่าเล่นกูดิ อย่าเล่นกูดิอย่าเล่นกูดิเปิดดีๆนะหมวยจ๋าเปิดมามี7แล้วโกงเข้าไปไงอุ้ยชิบหายแล้วหมวย อะไรเข้าหมวยถอยไปหนึ่งก่อนกูสองก็กินแล้วสองก็กินแล้ว go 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 โอเคกูเลิกเลยมาดูแจ็คเกอร์น้องหมวย เปิดอย่างนี้บอสตีตาย โอเคครับผมกำไรมาวันนี้ก็ 3,000 ฝ่าเมื่อครับก็ได้เลิกกันพอดีนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสูไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจุกจูรุกกุ๊กกู